โย่ก็กราบสวัสดีครับวันนี้พี่ก็จะมาอยู่ใน map 99 nights in the forest นั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะมีสคริปต์ที่อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์นั่นเองนะครับถ้าใครได้สคริปต์ไปแล้วหน้าตา UI ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครได้ไปแล้วก็สามารถปรับตามพี่ได้เลยนะครับเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะมากๆเลยนะครับก็ดูข้างบนเลยนะตรงนี้ก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็มาที่เมนู Misc ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับหรือว่ากด auto ให้เราอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ auto Stronghold ปั๊มเพชรหรือว่าปั๊ม coin นะครับแล้วก็จะเป็นการตกปลาอัตโนมัติหรือว่าจะเป็นการที่เราสามารถ skip night ได้นะครับผมหรือ skip ข้ามวันนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นการที่เราสามารถ auto เติมไฟได้ด้วยนะครับก็คือตรงนี้เลยนะแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับผมก็คือการที่เราสามารถปรับ config ตัวละครได้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเร็วการเหาะการกระโดดนะครับผมก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องแบบว่าไม่ฉุดไม่เด้งนะครับก็สามารถมาปรับที่ Player ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปคือการที่เราสามารถ auto ตีอัตโนมัติรอบตัวนะครับผมนี่พอเปิดแล้วมันก็จะตีให้เราแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเดินมาใกล้ๆโดยที่เราไม่ถือขวานมันก็จะตีให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปถืออะไรนะครับผมถ้าอยาก setting อะไรถ้าแบบว่าอยากได้ spear หรือว่าอยากได้ดาบที่มันเป็น Inferno Sword นะครับผมก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับผมเราสามารถตัดต้นไม้อัตโนมัติรอบตัวเราได้นะครับผมในระยะ100เมตรหรือว่า1,000เมตรนั่นเองนะครับก็ให้เปิดแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับมันก็จะตัดให้เราไม่ว่าจะเป็นต้นใหญ่หรือว่าต้นเล็กนะครับมันก็จะตัดให้เราหมดเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชัน Meteor ตรงนี้นะครับเราก็ต้องรอ Meteor มันตกก่อนนะครับเราถึงไปขุดแร่ได้แล้วก็มันจะ warp ไป crafting ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับและฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือการแคมป์ไฟตรงนี้นะครับถ้า map ของเรานะครับผมหรือว่า map ของเรามันอยู่ถึงในระดับไหนหรือว่าเชื้อเพลิงมันอยู่ในระดับที่แบบว่าอยู่ใน map นะครับมันก็จะ TP มาตรงคบไฟให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมก็ถ้าใครแบบว่ามีอยู่ใน map นะส่วนฟังก์ชัน crafting นะครับผมก็ต้องรอต้นไม้หรือว่าต้องรอเหล็กนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็น scrapper นี่เป็นเหล็กนะครับก็สามารถ auto scrapper ได้นะครับผมก็คือกดตรงนี้นะครับ produce scrapper ถ้ากดไปแล้วนะครับมันก็จะ warp ไปทิ้งเหล็กให้เราอัตโนมัติตรงที่โต๊ะ crafting ตรงนี้ให้เรานะครับหรือว่าจะ drop ลงมาก็ได้นะครับผมนี่ drop ลงมาประมาณ10นะครับแล้วก็สามารถทิ้งให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็น food การดึงผลไม้หรือว่าการกินผลไม้นะครับถ้าถามว่ามันช้าไหมมันไม่ช้าหรอกน้องชายมันกัน detect ไงมันแบบว่ามันกันแบนการโดนเตะนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้ก็ถ้าใครใช้นะครับผมมันก็จะไม่โดนเตะโดนแบน100%เลยนะครับนี่ก็จะเป็น Weapon Ammo หรือว่าการมองทะลุนะครับกดได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะครับผมก็พี่ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นการดึงอาวุธหรือว่าการดึงกระสุนปืนนะครับถามว่ามันเก็บได้ไหมมันเก็บได้นะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้แหละน้องชายถ้าใครอยากได้สคริปต์ตัวนี้ไปใช้ก็ฝากเอาไปใช้แล้วก็กดไลก์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะน้องชายพี่ไปแล้วบ๊ายบาย